สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการพระเครื่องนะคะทุกสาขาและอาชีพเพื่อนๆพี่น้องทุกๆคนที่ดูพ่อค้าแม่ค้าร้านเสริมสวยห้างร้านต่างๆนะคะรวมถึงประชาชนทั่วไปนะคะ ดิฉันเป็นคนสุพรรณนะเป็นแม่ค้าตลาดนัดที่มีผลกระทบที่ได้รับผลกระทบ จากปัญหาโควิด สิบเก้า ต้องสั่งให้ตลาดนัดถูกหยุดในอำเภออู่ทองขั้นแรกเลยนะคะเอาง่ายๆสั้นๆขอให้คุณดูให้จบนะคะดูให้จบแล้วช่วยกันแชร์ถ้าชอบแล้วแชร์ถ้าไม่ชอบลบนะคะถ้าดูแล้วไม่แชร์ไม่อะไรก็เกิดไม่เกิดประโยชน์นะตายฝากถึงตู่ขอให้ตู่ช่วยเหลือตายและผองเพื่อนหน่อยนะคะนะคะจะตายกันหมดแล้วชั่วโมงนี้ตายและผองเพื่อนจะตายแล้วค่ะตู่ขอให้ตู่ช่วยหน่อยนะคะและฝากถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอุตตมะสาวนายนคุณรู้เงินเข้าเงินออกในประเทศไทยเนี่ย ตัวเงินตัวเลขอยู่กับคุณคุณตั้งคอรมอเร่งด่วนไปเลยช่วยเหลือฉุกเฉินไปเลยตั้งงบฉุกเฉินมาเท่าไหร่ก็ได้คุณช่วยเขาไปเลยค่ะสิบแปดบวกให้เขาไปเลยถึงอายุหกสิบห้าปีคนละ ห้าพัน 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 อ่ะเป็นเวลาสามเดือนห้าเดือนไอ้นี่มามาก๊อกสองอีกบอกจะให้หกเดือนแต่ต้องรอดูก่อนนะสามเดือนหลังจะให้หรือไม่ให้แน่ แม่งสามเดือนแรกยังไม่ได้ง่ายเลยกูนี่โชคดีกูได้เมื่อวานแสดงว่ากูด่าเยอะใช่ไหมใครอยากได้เยอะๆด่าเลยด่าให้ไปเยอะๆมันจะได้เข้าไปถึงหูมันดูอยู่เชื่อเหอะมึงแชร์ไว้เยอะๆเยอะๆเยอะๆแต่มันดูทั้งนั้นแหละแล้วมันรู้มันไม่รู้มันจะโทรมาหากูได้ยังไงเออคลิปที่แล้วถ้าใครดูนะเออมันมีคนโทรมาหากู มันจะเอากูไปพูดเหี้ยอะไรไม่รู้กูบอกไม่เอากูอย่ามายุ่งกับกูกูพูดจากใจที่กูพูดไปนะกูได้รับผลกระทบกูเป็นแม่ค้าที่สูงถูกสั่งหยุด ทั้งที่กูไม่ได้เป็นคนก่อเลย กูเป็นแม่ค้ากูปฏิบัติตามกฎใส่เจลเออล้างเจลนะใส่แมสกูใส่ถุงมือขายไอ้เหี้ยกูยังถูกสั่งหยุดเลยพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้ก่อเรื่องเลยทับปฏิบัติตามกฎที่ผู้ว่าให้มาหมดท่านผู้ว่านิมิตก็โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ ดีมากต่อสายคุยกับท่านท่านบอกว่าขายได้พ่อค้าแม่ค้าถ้าสั่งให้หยุดแล้วจะเอาอะไรกินเออท่านก็เข้าใจนะแต่ไอ้เหี้ยนี่แม่งเพ่นพ่านอู่ทองไงทำไปทำมาอู่ทองถูกสั่งปิดนี่เมื่อวานมาเพ่นพ่านในมะขามล้มบางพลับสองพี่น้องอำเภอเมืองบางปะมาไอ้เหี้ยแม่งไปวันเดียวสามอำเภอเดือดร้อนกี่สิบคน หมดไม่เหลือเลยเดี๋ยวแม่งโง่เงยชิบหายเลยอากาศก็แห้งแล้งแต่โควิดแม่งโง่เงยมากเกิดมาเคยเจอห้างปิดนะกูเกิดมาสี่สิบกว่าปีกูไม่เคยเจอห้างปิดเลยเหี้ยแม่งห้างปิด เซเว่นปิดเหี้ยแม่งโลกปัญหาระดับโลกแล้วไม่ใช่ระดับชาติแล้วใช่ไหมมึงเอาอันนี้ก็ได้ถ้ามึงบอกไม่มีเงินนะมึงเอาเรือดำน้ำด่าไปเข้าไฟแนนซ์มึงเอารถถังนะที่มึงกำลังจะซื้อหรือซื้อแล้วก็แล้วแต่ไอ้เรื่องการเมืองนะกูอาจจะพูดผิดพูดถูกแต่กูก็ดูข่าวอ่ะกูก็พอๆกับชาวบ้านทั่วไปกูโง่กูเรียนน้อยอะไรที่มึงซื้อๆมาแล้วมึงเอาไปเข้าไฟแนนซ์ก่อนเลยรัฐบาลเออหรือไม่มึงบริจาคนาฬิกาก็ได้พ่อให้มานาฬิกาเพื่อนยืมมาอะไรเงี้ยใช่ไหม คนที่อะไรใส่นาฬิกาทีสิบเรือนยี่สิบเรือนมึงบริจาคไปเลยมึงขายก็ได้ประมูลเข้าไปเลยให้คนรวยเขาซื้อแล้วมึงก็มาบริจาคมึงจะได้มีชื่อเสียงอยู่บนโลกใบนี้มึงตายไปแล้วคนเขาจะได้พูดถึงโอ้โหนี่ยังโชคดีนะมีคนนั้นคนนี้ช่วยฝากถึงเจ้าสัวนี่กูซื้อมานี่อาหารมาม่าปลากระป๋องเจ้าสัวไปไหนเมื่ออู่ฮั่นเกิดภัยพิบัติ ไข้โควิดที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนกูเห็นเจ้าสัวบริจาคเท่าไหร่ถ้ากูจำไม่ผิดสองร้อยล้านหรือสองพันล้านเนี่ยอืมแต่ประเทศไทยกูเห็นหายหัวเลยเจ้าสัวอยู่บนแผ่นดินไทยตั้งสำนักงานกระจายศูนย์การสินค้าอยู่บนแผ่นดินไทยมีเครือข่ายคุณตั้งเป้าไว้ปีนี้จะต้องเปิด สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะทุกสาขาทั่วประเทศจะต้องทำเป้าให้ได้เดี๋ยวต้องบินไปซื้อนู่นซื้อนี่ เออซื้ออินโดนีเซียจะไปซื้อไอ้อะไรล่ะเครือข่าย ร้านค้าที่ต่างประเทศอ่ะไปเจรจาซื้อโลตัสนู่นนี่นั่นจนลูกน้องตายห่าไปแล้วเนี่ยกูเห็นบริจาคมั่งเฮอมึงรวยระดับนี้นะตอนนี้ประเทศไทยเขาเดือดร้อนเพราะมึงกินเงินกับไปทุกคนนะคนทุกคนก็ช่วยเหลือมึงมาเยอะแล้วเอาเศษเศษเงินของมึงมาบริจาคหน่อยแล้วหน้ากากของมูลนิธิแจ็คหม่าที่บริจาคมา สองพัน ชิ้นไอ้ สองแสน ชิ้นมันไปไหนจับได้ยังฝากถึงรัฐบาลหน่อยนะคะว่าจับได้ยังทีไอ้ตัวเล็กๆนี่กูซื้อมานี่ กูซื้อมานี่กูซื้อมาฝ่ายจะสั่งได้นี่ครึ่งเดือนนะ กล่องละเจ็ดร้อยแปดสิบบาทมาทำจากเวียดนามเนี่ยนะมึงลองคิดดูไอ้ที่มันทำจากประเทศไทยกูก็ไม่รู้มันหายไปไหน ลองสืบกันดูกูคิดว่าไม่ยากหรอกตำรวจไทยท่านทำงานเนี่ยตำรวจเก่งขนาดทุกวันนี้นะตัวเล่นนั่งเล่นไพ่ในบ้านในรูในหลืบแม่งยังเข้าไปจับกันเลยเก่งมากแล้วหน้ากากเนี่ยตัวใหญ่ๆจับไปแล้วกูเห็นว่าเป็นคันรถคันรถเนี่ยมันออกภาพมาเนี่ยจับได้ยังเออ จับไม่ได้เพราะอะไรก็รู้ๆกันอยู่ไอ้ที่ผายอุ้มคนรวยคนจนจะตายห่าแล้วถ้ามึงมาอุ้มคนจนเนี่ย มึงจะมีชื่อเสียงคนจนเยอะมึงก็ต้องมึงต้องอุ้มคนจนคนรวยเขารวยอยู่แล้วมึงไม่ต้องอุ้มหรอกใช่ป่ะนานๆมึงจะเฉือนเนื้อคนจนมาแปะในเมื่อมึงเป็นโรคร้ายเป็นเบาหวานนะมึงต้องตัดเนื้อที่ขาออกมึงเอาเนื้อที่ตูดไปแปะมึงก็จบมึงเข้าใจนะและอินเทอร์เน็ต Wi-Fi มึงให้เขาฟรีไปเลยสามค่ายยักษ์ใหญ่ True Move ดี แท็ก เอ ไอ เอส มึงเฉือนเนื้อไปเลยมึงไม่จนหรอกกูรู้โอ้โหมึงบริหารประเทศกันเงินเดือนพวกมึงเท่าไหร่และมึงตัดรายได้สักสองเดือนมึงไม่ต้องเยอะเอาสองเดือนให้เขาใช้ฟรีเลยอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีไปน้ำไฟฟรีสองเดือนรัฐบาลก็ไม่จนเงินของประชาชนทุกคนช่วยเหลือกันหน่อยนะชั่วโมงนี้ ฝากถึงรัฐบาลนะคะเอ่อรัฐมนตรีว่าการว่าการกระทรวงการคลังคุณอุตตมะสาวนายนถ้าดูอยู่หรือว่าท่านให้ลูกน้องดูอยู่เนี่ยตายฝากถึงนะคะว่าช่วยเหลือกันหน่อยเถอะตอนนี้คนไทยจะตายอยู่แล้วขอให้ท่านตั้งคณะกรรมการหรือว่าประชุมครม.เร่งด่วนอะไรก็ได้ที่มาเยียวยาให้มันเร็วที่สุดและอนุมัติให้เขาไปเถอะคุณไม่ต้องมาเลือกที่รักมักที่ชังเห็นโพสต์กันจังเลยเศษเงินหลังตู้เย็นน่ะคุณรู้ไหมว่าเศษเงินหลังตู้เย็นของพวกมันนะมันสามารถเยียวยาประชาชนได้อีกเยอะเงิน ห้าพัน นี่บางคนมากินได้ทั้งเดือนเลยนะแถมยังเหลืออีกให้มึงกินวันละร้อยมึงยังเหลืออีกตั้ง สองพัน ไอ้เหี้ยกูถามหน่อยมึงกินแบบประหยัดประหยัดเนี่ยมึงช่วยเหลือได้เยอะเลยมึงอย่าใช้คำว่าเศษเงินหลังตู้เย็นมึงอย่าโลกสวยดูแล้วชอบแล้วแชร์ถ้าดูแล้วไม่ชอบลบเพื่อนแต่ถ้าดูแล้วดูเฉยๆนะก็ไม่ต้องดู เสียเวลาเข้าใจนะแชร์กูไม่ต้องการดังกูต้องการแชร์ถึงตัวใหญ่ๆเหมือนกับคลิปที่แล้วให้ตัวใหญ่ๆโทรมาหาบ้างเข้าใจนะเออว่ามันเป็นอย่างงี้งี้หนึ่งกระบอกเสียงกูยอมเสียสละถ้ามีรถมารับกูพวกมึงก็ไม่ได้เดือดร้อนแต่กูขอหน่อยนะถ้ามีรถมารับนี่นะ กูไปแต่มึงเอาขอข้าวสารอาหารแห้งมาให้คนที่บ้านกูบ้างเดี๋ยวเขาจะอดตายกันหมดใช่ไหมกูยอมเสียสละกูขอเป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งเพื่อประชาชนทุกคนถึงแม้มึงจะมองไม่เห็นค่าที่กูทำแต่กูก็ขอร้องว่าอย่างน้อย ถ้าทุกคนช่วยกันอยู่กับบ้านและช่วยกันทำคลิปหลายๆคนมันต้องถึงยังไงก็ต้องถึงกูเชื่อค่ะที่แล้วยังถึงเลย ถ้าใครดูคลิปแรกแล้วมาวันนี้คุณจะเข้าใจฝากไว้เลยช่วยไฟไฟฟรีน้ำฟรีอินเทอร์เน็ตฟรี เงินอนุมัติให้เขาไปเลยสิบแปดบวกถึงอายุหกสิบห้า ห้าพันคุณให้เขาไปเลยคุณช่วยเหลือประชาชนคุณอยู่เคียงข้างประชาชนตอนที่ประชาชนไม่มีใครเป็นที่พึ่งแล้วคุณจะได้คะแนนเสียงเยอะคราวหน้าคุณลงสมัครยังไงก็ได้แล้ววันนี้ขอชื่นชมนะสสเอาคุณเต้ขอเรียกชื่อเล่นนะคะคนนี้ก็ดังเป็นข่าวกับคนโน้นคนนี้อยู่บ่อย นิสัยดีมากไม่ใช่ว่าเขาให้นะนิสัยดีนะเขามีจิตสำนึกในฐานะที่เขาเป็นคนไทยยอมเสียสละเงินเดือนทั้งหมด มอบอำนาจให้หมดเลยว่าเงินเดือนจนฝาดถึงวาระสุดท้าย ยกให้หมดเลยเขาไม่เอาเลยนั่นเขาเชือดไก่ให้ลิงดูตบหน้ารัฐบาลอย่างแรงเลยรัฐบาลมีอะไรฝ่ายอนุมัติได้ถามว่าเงินก็ไม่ใช่เงินของรัฐบาลนะเงินของประชาชนนึกว่าประชาชนเดือดร้อนมึงก็โยนกลับมาบ้างกูได้ห้าพันกูต้องกลับไปซื้อของเขาอีกเหมือนกันเงินไม่ได้ไปไหนเลยเงินก็เข้ารัฐนะทุกคนได้มาไม่มีใครเขาเอาไปเสริมสวยหรอกไม่มีใครเขาเอาไปเดินช้อปปิ้งตามห้างหรอกไอ้เหี้ยเขาก็ซื้อข้าวสารอาหารแห้งแดกกันทั้งนั้นแหละกูฝากไว้หน่อยดูแล้วชอบและแชร์ถ้าไม่ชอบลบเพื่อนอย่าโลกสวยนะพูดแบบมีเหตุผลนะคะและไม่ต้องถามอะไรมากกูก็ไม่รู้กูได้ตังค์มาได้อย่างไรขอร้องอย่าถามกูนะกูก็ไม่ใช่คนอนุมัติกระทรวงการคลังกูด่าทุกวันมั้งกูถึงได้ได้มึงอยากได้มึงด่าเหมือนกูดิทำตามเงื่อนไขที่เขาให้มาจบนะอ่านดูมันง่ายมากเลยมึงเปิดบัญชีให้ตรงกับบัตรประชาชนบัญชีมึงมึงอย่าเที่ยวบัญชีคนอื่นแค่นั้นแหละเดี๋ยวเขาก็ให้เองตายฝากถึงตู่ขอให้ตู่ช่วยคิดหน่อยนะตายและผอมเพื่อนเนี่ยจะตายกันหมดแล้วจะตายในท่าที่นี้คืออดตายและออกกฎหมายแรงๆหน่อยสำหรับคนที่แพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ปรับและจับไปเลยหนักๆและผู้ใหญ่บ้านที่นั่งแดกเหล้ากับไอ้คนที่ติดเชื้อเนี่ยกระทรวงมหาดไทยทำอะไรกันอยู่ ลงพื้นที่เลยค่ะนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบเลยเชือดไก่ให้ลิงดูไปเลยคลิปนี้ขอให้คุณดูให้จบนะคะคุณดูจบแล้วคุณจะย้อนหลังไปดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้คุณเข้า search เลยหน้าเจ๊ต่ายหัดส่องคุณดูเลยเสียเวลานิดนึงคุณจะได้รู้ว่าทำไมต้องทำคลิปนี้ยอมเสียสละค่ะถ้ามีรถมารับเนี่ยพวกคุณไม่ได้เดือดร้อน เรายอมเดือดร้อนแต่ขอการเดือดร้อนครั้งนี้อย่างน้อยก็ยังได้ช่วยให้ทุกคนเนี่ย ส่วนเล็กๆเราทำอะไรไม่ได้เราอยู่ในบ้านเราไม่ได้มีกฎหมายในมือเราอยู่ในบ้านเนี่ยคลิปคลิปนี้มันเป็นคลิประบายจากในใจ ขายของไม่ได้ผลกระทบค่าน้ำค่าไฟกูต้องจ่ายตลอดกูต้องกินตลอดข้าวสารกูต้องหุงตลอดและไอ้ระบบ เอ ไอ มันไม่ได้มาตรฐานเหี้ยเลยกูเห็นคนรวยได้แล้วโพสต์กันจะไปฉีดโบท็อกไอ้ได้ค่ารองเท้าไอ้เหี้ยมึงใช้ของแพงๆมึงไม่ต้องมาบอกหรอกมึงรวยกูรู้ แล้วถ้ามึงไม่เอามึงก็ไปบริจาคเขาเออให้แพทย์ให้อะไรไปก็ได้ซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ไปมึงไม่ต้องมาอวดรวยอย่าอย่าโลกสวย ทุกวันนี้จะไม่มีแดกกันอยู่แล้ววงการพระเครื่องนี่จะเจาะตาหมาแดกแล้วมึงเข้าใจยังเปรียบเปยนะมึงอย่าโลกสวยอีกว่ากูไปฆ่าหมาแดกกูเปรียบเปยให้ฟังว่าจะเจาะตาหมาแดกคือมันไม่รู้จะกินอะไรแล้วอ่ะพระก็ขายไม่ได้สนามพระก็ตั้งไม่ได้ออกกฎหมายมาห้ามชุมนุมกันห้ามคนเยอะนู่นนี่นั่นกูเข้าใจแต่ในเมื่อมึงออกกฎหมายมาเยอะมึงก็ต้องช่วยเขาด้วยในเมื่อให้เขาอยู่บ้านไอ้เหี้ยคนแพร่เชื้อมึงจับแล้วปรับหนักๆเออนี่ไอ้ชิบหายนี่กูไม่เห็นมึงทำเหี้ยอะไรเลยให้อยู่นู่นอยู่นี่มึงช่วยเยอะๆหน่อยเขาด่ากันทุกบ้านทุกเมืองเช้าขึ้นมาเนี่ยเอาแล้วไม่มีอะไรเลยนั่งด่ารัฐบาลกูเห็นกูก็สงสารรัฐบาลนะตายฝากถึงตู่ขอให้ตู่ช่วยเหลือตายและผองเพื่อนหน่อยนะตายและผองเพื่อนจะตายหาอยู่แล้วชั่วโมงนี้เข้าใจนะดูแล้วแชร์ถ้าชอบแล้วแชร์นะแต่ถ้าดูเฉยๆแล้วไม่แชร์ไม่เกิดประโยชน์คุณอย่าเสียเวลาขอให้คุณดูให้จบ จุดประสงค์คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อ ให้ไปถึงตัวใหญ่ๆแชร์ให้มันถึงไปเลยใครก็ได้หรือใครมีเส้นสายอะไรบอกกูหน่อยพากูไปหานายกหน่อยเถอะกูยอม กูยอมเลยกูจะไปพูดทำหนังสือถึงนายกเลยแล้วดีไม่ดีเดี๋ยวกูจะขับรถพานายกมาบ้านกูนี่แล้วมาดูญาติพี่น้องนี่กูจะมาดูแถวสุพรรณบางตะเถนสองพี่น้องอู่ทองนี่ผลกระทบตามตลาดนัดจะมาบอกเลยนี่นี่เคยขายวันนั้นวันนี้ทุกวันนี่ตลาดนัดนี่หมาหอนแล้ว คนก็ไม่อยากจะไปเดินแล้วตลาดนัดนั่นก็ถูกปิดไปทำอะไรแดกคนที่ทำอาชีพทำมาค้าขายตรงการพระเครื่องก็ถูกปิดตลาดศูนย์พระเครื่องก็ไม่มีตลาดนัดพระเครื่องก็ไม่มีการประกวดพระสนามพระเหี้ยอะไรก็ไม่มีทำอะไรกูถามหน่อยผลกระทบร้านเสริมสวยก็ถูกปิดร้านอาหารก็ถูกปิดมึงให้อยู่กับบ้านถ้ามึงอยู่กับบ้านมึงต้องช่วยเหลือเขาเร่งด่วนไปเลยคอรมอนี่ประชุมเข้าไปฝากถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอุตตมะสาวนายนนะแล้วก็ลุงตู่ตายฝากถึงตู่ตู่เป็นผู้บริหารที่ใหญ่ที่สุดแล้วอำนาจทุกอย่างอยู่ในมือตู่นะขอให้ตู่ใช้อำนาจให้ถูกต้อง ช่วยเหลือตายและผองเพื่อนร่วมโลกของตายด้วยเพื่อนร่วมโลกของตายเพื่อนร่วมประเทศของตายกำลังจะอดตาย คลิปนี้ไม่ได้ทำเพื่อความประโยชน์ของตัวเองนะ <coughs> ยอมเสียสละ ไม่ต้องโทรมานะคะผู้หวังดีทั้งหลายไม่ต้องโทรนะดูแลตัวเองได้ไม่ได้เก่งเกิดหนเดียวตายหนเดียวนะเวลาสิบเอ็ดนาทีสิบสองนาทีเนี่ยหวังว่ามีค่าของทุกคนดูและชอบและแชร์แชร์ให้มันไปสุดๆนะคะแต่ถ้าดูแล้วเฉยๆคุณไม่ต้องดูหรอกค่ะเสียเวลาเปล่าตายฝากถึงตู่แล้วก็ฝากถึงทุกๆคนนะคะขอให้เรายืนอยู่ในหลักของความเป็นจริง ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดยืนบนลำแข้งของตัวเองให้ได้มากที่สุดเราพึ่งพารัฐบาลแต่รัฐบาลจะให้เราพึ่งพาหรือเปล่าเราพึ่งเขาได้แต่เขาจะให้เราพึ่งไหมนี่เป็นอีกกรณีหนึ่งแล้วเรามาดูกันว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือเราได้ขนาดไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้เรามีสติอย่ากลัวอย่าตื่นตระหนกให้เราปฏิบัติตามกฎล้างมือใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านถ้าจำเป็นไม่ต้องออกเลยแต่ถ้ามันจำเป็นจะต้องออกก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะรีบไปรีบกลับแล้วก็สังเกตตัวเองเช้าขึ้นมามีอะไรผิดปกติบ้างไม่ใช่ว่าโอ้ยกูโลกสวยกูอยากไปไหนก็ไป กูไม่เป็นเหี้ยอะไรกูยังกลัวเลยมึงรู้มะชิบหายมึงไม่กลัวเหี้ยอะไรมึงเดินแพร่เชื้อเนี่ยแพร่เชื้อเพื่อชาตินี่กี่คนแล้วอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็เหมือนกันกูด่าไปหยกๆมาอาทิตย์นี้อีกถ้ามึงไม่เกิดเรื่องนี้กูจะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยชิบหายกูฝากเตือนญาติพี่น้องของอีกคนที่อยู่สามพรานหน่อยนะเนี่ยที่มันมาแพร่เชื้อให้จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยกูฝากหน่อยมีปัญหาคุยกับกูนี่เลยกูไม่เก่งกูไม่นักเลงกูเกิดหนเดียวตายหนเดียวแต่ก่อนที่กูจะตายนะกูอยากจะทำเพื่อพี่น้องร่วมชาติกูบ้างไอ้เหี้ยไม่ใช่มานั่งอุดหัวอยู่ในในรูวันวันหนึ่งกูไม่กลัวตายโควิดไม่ได้ทำให้กูตายหรอกแต่เอาความอดอยากจะทำให้กูตายกูต้องยืนในความถูกต้องยืนบนลำแข้งของตัวเองก่อนที่กูจะพึ่งพารัฐบาลที่กูด่าด่าทุกวันกูไม่เคยหวังเหี้ยอะไรเลยแม่งเสือกได้ตังค์มาห้าพันเออเพราะกูด่าเยอะถ้ามึงอยากได้ตังค์มึงด่าเหมือนกูนี่ด่าแล้วช่วยกันแชร์แชร์แชร์ไปให้มันด่ากันเยอะๆด่าถึงรัฐบาลเนี่ยมึงไม่ต้องกลัวมึงกลัวเหี้ยอะไรนักหนามึงมานั่งโพสใน เฟซบุ๊ก มันไม่มีประโยชน์หรอกกูบอกให้มึงด่ากันไปเลยมึงด่าให้ถูกหลักแค่นั้นแหละมึงไม่ต้องกลัวกูยังไม่กลัวเลยมึงกลัวทำเหี้ยอะไรยิบหายอย่าโลกสวยดูแล้วชอบแล้วแชร์นะขอร้องตายฝากถึงตู่ ชอบแล้วแชร์ถ้าไม่ชอบลบโพสต์แล้วไม่ต้องดูให้เสียเวลาด้วยถ้าคิดจะเข้ามาดูแป๊บเดียวดูแล้วเสียเวลารู้เรื่องนะฝากถึงทุกๆคนด้วยนะคะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วคุณจะอยู่ได้บนโลกใบนี้ปีนี้เป็นปีที่พิสูจน์ว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะ ขอเอาใจช่วยทุกคนผู้ที่ประสบภัยและผู้ที่เดือดร้อนทุกคนนะคะเราจะช่วยกันเราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ สู้ๆเพื่อประเทศไทย Safety at home นะคะทุกๆคนบ๊ายบายค่ะ